โอเคผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำ challenge ที่แบบว่าลงไปปุ๊บได้ปืนไหนเล่นปืนนั้นทั้งเกมเลยนะผมถึงจะได้ปืนคู่แบบ เอ อาร์ กับ เอ อาร์ หรือว่าปืนใช้กับปืนใช้ก็จะเล่นปืนคู่แบบนั้นไปทั้งเกมเลยนะผมถึงจะได้ snipe ก็เล่น snipe นะครับผมไปดูกันในเกมเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงไปชมกันเลย มาครับผมทะเลทรายเพื่อนเบอร์หนึ่งพาโดดนะเอ้ยละแยกให้ผมละแล้วลงไหนดีวะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ละกันไม่ได้ลงนาน มาดูกันว่าเราจะได้ปืนอะไรเป็นปืนแรกนะครับผม ลงที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะ น่าจะมีคนอยู่ อ้าวแล้วผมเอาเอ่อสกายวิงมาตอนไหนวะเนี่ย โอ้โหต้องไปเอาออกละสกายวิงไม่ถนัดนะ โอเคไม่มีตัวว่ะ เดี๋ยวผมจะใช้ดวงในการสุ่มอันนี้ว่าจะได้ปืนอะไร โอ้โห เอส เค เอส สุดยอด และก็ พาราเฟล เออ ใช่ เล่นได้อยู่ ข้อข้อ เอส เค เอส เอามาทำไมเนี่ย ไม่ถนัดจัดเลย เปลี่ยนปืนได้ปะเนี่ยทุกคน โอ้โห ไม่เป็นไรเราไม่เปลี่ยนนะครับผม จะเล่นสองปืนนี้ โอ้โห อุตส่าห์ซองยาอัพหนึ่งเลยนะเพื่อน มีใครอยากได้หรือเปล่า โอเค แต่ว่าเราเล่นไม่ได้ สองปืนนี้ก็ไหวชิว พอเราเฟลแล้วเจอเยอะจัดเวลาจะเล่นหาไม่เจอนะ เวลาไม่เล่นหาเจอดีดี เอ เค เอ็น เนี่ยผมไม่อยากเล่นจริงทุกคน ผมไม่ชอบเอาง่ายๆอะ แต่ที่นี่ไม่มีตัวนะ ที่นี่ไม่มีตัวว่ะ ยังดีหน่อย ไม่งั้นให้เอาพาราเฟลชาร์จแน่ ดีนะไม่ได้สไน เอ็ม สองสี่ เนี่ย โอ้โห ถ้าได้ เอ็ม สองสี่ นี้น่าจะไม่ได้ฆ่าใครนะ ไปกันเลย ไม่น่าจะมีตัวนะ ตรงนี้ผมว่า มันมีนี่หว่า มีตัวเปิดกล่อง อุ๊ย นี่ไง เห็นปะ ในบ้านเมื่อกี้เนี่ย ทุกคนเห็นปะ แต่ผมเห็นนะ หรือเปล่า หรือผมตาฝาดเองปะเนี่ย ฮะ ไม่มีนี่ ผมตาฝาดเองหรือเปล่าอันเนี้ย มันก็ไม่มีนี่หว่า โอ้โห ผมหลอนเองไปละ ลงกันมีตัวปะในโดรนเนี่ย เฮ้ยมีตัวว่ะ ขึ้นไปบนนั้นละกัน โอ้ขึ้นไม่ได้ด้วย อืมขึ้นเคนเหลืองก็ได้ทุกคน อยู่ไหนล่ะ อุ้ย โอ้มันอยู่บนจานดาวเทียม ชิบหายละ มันได้เปรียบดิมันสูงกว่าตรงนั้นน่ะ อุ้ย โอ้โหยังตกลงมาอีก ดวงอะไรซวยขนาดนี้หลังก็มา ชิบหายชิบหาย ใครมันจะซวยขนาดนี้ถ้าไม่ใช่ผม ซวยจัด นั่นไงเห็นปะ เดี๋ยวผมจะไม่ให้มันเห็นนะแล้วผมก็จะหลอยยิงมัน มันน่าจะเห็นผมละ อุ้ย เกือบยิงหัวได้ เกือบตายละหนุ่ม ผมไม่กล้าขึ้นไปนะถ้าขึ้นไปผมไม่มีปืนชาร์จอาจจะไปตายเฉยๆ เฮ้ยสวยยิงมันเพื่อน เออให้เพื่อนยิงแล้วเราก็ไปยิงด้านนี้ไง ใช่วะใช่ใช่ มีตัวได้ยินเสียง มันมาละมาละ นั่นไง โอ้โห อยู่ไหนละ ผมจะตามมันทำไมวะ อยากยิงไง ทุกคนว่ามันไปอยู่ไหนละ เดี๋ยวผมชาร์จไอ้ดรอปแล้วกัน มันต้องมาหาผมแหละ มีโดรนพอดีเลย โอ้โหแล้วเบอร์สี่ผมล่วงไปเรียบร้อย ชาร์จแค่นี้ก็พอนะ อุ้ยชิบหาย โดนไปดิ สวยเบอร์สามสวยเพื่อน เรียบร้อยไปดิยิงใคร โอ้ไอตัวนี้มีโทก้อนผมเอาไม่ได้อยู่ดี เสียดายจัดไม่น่าได้ปืนสองปืนนี้เลยว่ะ เสียงอะไรวะเสียงรถ มันใช้ไอ้ดอกแน่ ผมว่าใช่ ไปไหนเรียบร้อย แต่ว่าผมได้ยินเสียงรถอ่ะ เหมือนเสียงรถสปอร์ตหรือรถอะไรวะ ขออนุญาตชุบนะครับอ้าวชุบแล้วนี่ โอ้โหเพื่อนชุบกันแล้วผมยังจะไปชุบอีก
พบศัตรูแล้ว
เบอร์สามพบศัตรูอุ้ยมันชาร์จไอ้ดอกนี่ว่าเออ มาอยู่ตรงชาร์จไอ้ดอกมันชาร์จไอ้ดอกมันเสร็จเลย อุ้ย นะอยู่หลังอยู่หลังไอ้วอลนั่นเพื่อน เจ็บแล้วนะ ใครตั้งไอ้วอลวะได้ยินเสียงขยนระเบิดอะไร อยู่บนหัวหรือเปล่าคนเนี่ย คนหรือเพื่อน ไม่แน่ใจ อุ้ยสวยยิงกัน เอ้ายิงไม่ได้อ่ะ แจมไม่ได้วะร้อยไม่ได้ อ๋อนี่ไง อุ้ยสวย แต่ว่าเพื่อนรัดผมอ่ะ อุตส่าห์ยิงตั้งเจ็บ อุตส่าห์ยิงตั้งเจ็บเพื่อนรัดยิงแค่ไม่กี่เม็ดอ่ะผมได้ยินเสียงอยู่ อ๋ออยู่หลังนั้นก็มี โอ้ย เกือบตายชิบหายผมไม่น่าสับปืนเลยว่ะ ผมเห็นมันอยู่หลังคอนเทนเนอร์นะน่าจะวิ่งไปละ ประเด็นคือผมเล่นเออจัด ร้อยนัดเอกด้วยไอตัวเนี้ย เกินไปเกินไป มีตัวยิงอยู่ข้างบน แบบนี้ต้องไปยิงด้วยกันละเพื่อน อยู่ไหนละคนอ่ะ
คนเยอะ
เฮ้ยโดนหัว ล่วงไปดิ โอ้โหผมล่วง เพื่อนชุบกันแล้วนี่ว่าผมไปทำอะไรวะ โอ้ผมอุตส่าห์จะชุบนะแต่ว่าชุบไม่ได้ เฮ้ยด้านหลัง นี่ไงล่วงขาล่มไปดิ นี่ไงแล้วเพื่อนยิงดาวได้มาอีกแล้วหนึ่งคิวโอ้โหอย่างฟรีอ่ะ ถ้าผมอยู่บนนี้นะ มันชุบตัวเองเหรอ นี่ไง ดาวอีกละ สวยเพื่อน พันหกร้อยเหรียญ แล้วเจอตัวพอดี ร่วงไปดี เกือบไม่รอดแล้วว่ะ
Killing spree.
แต่วันนี้ว่าจะชุบหรือไง ตั้งไอวอลปุ๊บ ปั๊บ ปั๊บ แล้วก็ชุบมาเรียบร้อย โอเคครับผม ขอบคุณมากๆครับ มาเดี๋ยวเราไปเอาพาราเฟียแล้วก็เอสเคเหมือนของเราเหมือนเดิมนะ ในศพเนี้ย ตรงนี้เลย พอดีวง วงโคตรเข้าข้าง ผมได้แค่สองคิวอะดูเอา โคตรโยนอะ ไม่ได้สักคิวเลย อุ้ย มีเท้ากับเพื่อนมีตีนละ อุ้ย อย่าตก อย่าตก สวย มีตัว เห็นปะ โอ้ โอ้ย โดนด้านหลังอีก โอ้โห สุดยอดว่ะ ลงมาแล้วก็ตาย เฮ้ยเพื่อน โอ้โห ไม่มีเหรียญละ ตัวลงใหม่ นี่ไง แล้วยิงอีกละ แล้วได้ โอ้โห ไม่ได้ว่ะ ดูไม่ดีไง ดาวไปอีก ดาวอีกแล้ว สวยๆเลย นี่ไง มันอยู่ตรงนี้ แล้วยิงมัน แล้วดาวอีกแล้ว เอาแล้วตก แล้วโดด เฮ้ย แล้วไม่ตาย อ้าว แบบนี้ผมบอกเลย ไม่รอด เรียบร้อยครับผม ลนจัด แล้วเหลือเบอร์หนึ่งรอยิงฟรีอยู่ตรงนี้ ยังไงครับเนี่ย ที่หนึ่งมาหรือเปล่า มันยิงกันเลย ยังไงเพื่อนยิงเลย ยิงสวยๆ เกมสวยๆ สองหนึ่ง สองหนึ่งไหวหรือ โยนระเบิดมาขู่ โอ้ย โดน โอ้ย แล้วเพื่อนไม่ดูเลย โดนระเบิด โอ้โห นี่ไง โดน โดนรัวๆเลย ไม่รอดแล้วผมว่า ตายห่า ตายโหงเลยแบบนี้ โอ้โห แล้วผมก็โคตรโยน โคตรตายแถมไม่ได้คิว ผมบวกห้าสิบสามว่ะ ได้ที่สองนะ ผมแค่แค่สองคิวตานี้ โอ้ย ทำอะไรไม่ได้ โอเคผมเป็นยังไงบ้างสำหรับลงไปได้ปืนไหนเล่นปืนนั้นทั้งเกมนะผมเป็นยังไงบ้างในคลิปนี้นะผมโอเคมาแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย